สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเที่ยงเที่ยงนะครับเนาะ กินข้าวปลาคือครับกินข้าวปลาคือเก่าครับโอ้โอ้ได้พ่อกินแล้วนะครับเนี่ย ได้พ่อกินแล้วโอ้มักรุ่นเดือก็หลายตัวเลยนะครับเนี่ย เปีย ในกาละมั่งเนาะขมีนะครับเด้อ กินข้าวปลาคือเก่าครับโอ้โอ้ รุ่นเดือมีหลายตัวอยู่ปวดปวดปวดครับ โอ้ พอได้อยากได้กินอยู่เนาะครับเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮาทำมาหากินประมาณนี้แล้วโอ้ส่ำนี้ก็โพดแล้วบ้านเฮานะครับเนาะหากินข้าวปลา เนี่ย
เอ็มร้อยแต่กำติงเอ็มร้อยมา
เนี่ย
โคกกินเบิดแล้ว
กินข้าวปลาเนาะครับเนาะบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานี่ละ วิถีชีวิตบ้านเฮาหากินข้าวปลาข้าว โอ้แซ่บนะครับกินข้าวปลาเนาะครับเนาะเนี่ย มันกำลังตือกันลังลุ้นกันอยู่ครับบ่ทันเช้าอยู่ครับ ปลายังมีอยู่ครับแต่ เอา บ่ค่อยได้เนาะครับเนาะเพราะว่าเอมัน ตัวมันลึกเนาะก็ เอายากแน่อยู่ เนี่ย กินข้าวปลาลามงัวไว้ก็มามากินข้าวปลานำหมู่เพิ่นเนาะ เนี่ย
ยังเก่งเลย
กินกินข้าวแล้วก็สิได้กลับไปหางัวคือเก่าแล้ววะ เออ บรรยากาศ เพิ่นก็ยัง ก็ยังลุ้นกันอยู่ครับนะโอ้
ท่าน เทศเลยรัวดื่มมาเนี่ย
ตัวใหญ่บ่จัก ถ้าเบิ่งเพิ่นจะเอาขึ้นมานะครับเด้อ คือตัวใหญ่เติบอยู่บ่จักเนี่ย
เยอะมากความ งอมน้อยก่อนลงมา
อืม ปลาเริ่มสิงอมแล้วครับ ปลาเริ่มสิงอมแล้วล่ะ แต่คิดว่าคนละงอมก่อนปลา <laughs>
ลงมาที่เอาก่อน
เออคนละงอมก่อนปลา <laughs> เพราะว่าน้ำก็ น้ำเพียงคอนะครับเนาะมันก็
เสียข้อใหญ่
<laughs> เออ
เตือนพอโยกแซงเจ้า
จำชน เคลียนเฮ้ยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันเที่ยงมัน
เอ๊ะกอด
เที่ยงแล้วเด้เด้
จ้องขึ้น
อ้าวจะได้หนึ่งก็ตู
ไปพกมาติ
เออพก
อืมไป
พกเอามา บุ้ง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 
โอ้ตองนี่จะนับเอาปล่อย
เออไว้หั่นละ
หยุดตอนนั้น พูดพูดรวมเคยเลยคุณนี่ พูดมันแต่สั้นดู โซ่เกียร์ด้วย นู่นคางนะปะ
ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อ แค่นี้ล่ะ